ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านลาดน้อยในโอกาสเปิดภาคเรียนใหม่ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 ดร.ธวัช กงเติม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนใหม่ณโรงเรียนบ้านลาดน้อยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้ได้ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 6 คน ได้อ่านหนังสือประกอบการเรียนเล่มใหม่ให้ฟังด้วย โดยมีนายศุภเดช คำพุฒ รักษาการนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ชาวไทย พร้อมทั้งเป็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์โปลิศทีวี
เล้าไก่
ร่วมรับฟังการอ่านด้วย ปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนบ้านลาดน้อยจำนวน 6 คน
น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุ
สามารถอ่านหนังสือประกอบการเรียนเล่มใหม่ได้อย่างถูกต้องคล่องแคล่วและชัดเจนเป็นอย่างดียิ่ง
ผูกโบ
จนทำให้ศึกษาธิการจังหวัดชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครูและลูกจ้างที่ช่วยกันขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของโรงเรียนจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เช่นนี้ อันหนึ่งในระหว่างการตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านลาดน้อยได้มีคณะนายทหารจากมณฑลทหารบกที่ 36 ได้เข้าไปดูสถานที่สำรองในการใช้เป็นทางเลือกสำหรับเป็นจุดจอดเครื่องบินพระที่นั่งในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จะเสด็จยังโรงเรียนตชด.บ้านโป่งตะแบกในช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2559 ในโอกาสนี้จึงได้มีการบันทึกภาพ เพื่อเป็นที่ระลึกกับคณะนายทหารดังกล่าวด้วย
เจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย ปี